อัปเดตข้อมูลแชมเปี้ยนใหม่ Ambresa เมดาดาแชมเปี้ยนที่มาใน patch 5.3 นะครับผมเป็นตัวละครตัวที่ 2 ต่อจาก heimerdinger ซึ่งตัวละครตัวนี้นะเป็นตัวละครที่ไม่มีใน PC นะเป็นตัวละครที่เราจะเข้าใน WildRift นะครับผมซึ่งจะมี skill หน้าตาประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลย เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ID เท่านั้น ใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่หลุดมาเกี่ยวกับแชมเปี้ยนใหม่นะครับผมของตัวละครที่มีชื่อว่าเอเบอร์ซาเมดาดาแม่ของเมดาดานะครับผมที่เป็นตัวละครจากซีรีส์ Arcane นะครับผมซึ่งซีรีส์ Arcane เนี่ยก็จะมีกำหนดเข้าฉายก็คือเดือนพฤศจิกาแล้วนะตัวของเอเบอร์ซาเมดาดาเนี่ยก็จะเข้าเดือนพฤศจิกาเหมือนกันนะครับก็ตัวละครของเมดาดาเนี่ยเป็นตัวละครประเภท fighter นะครับผมซึ่งมีจุดเด่นจาก skill ที่ดูคร่าวๆเนี่ยน่าจะต้องใช้ skill play แล้วก็ทักษะในการเล่นพอสมควรเลยนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นสนุกนะครับผมอ๋อแล้วก็มีหนึ่งอย่างที่ไม่ได้บอกเพื่อนนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นข่าวร้ายเกี่ยวกับ คนที่กำลังสนใจว่าทำไม LOL WildRift เนี่ยบอกว่าจะมีการออกแชมเปี้ยน Exclusive ที่มีเฉพาะใน WildRift มาใช่ไหมแล้วทุกคนเนี่ยก็คาดหวังคิดว่าตัวของ Ambresa เมดาดาเนี่ยจะเป็นแชมเปี้ยนที่มีเฉพาะใน WildRift ไม่มีใน PC อันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่แฟนๆหลายๆคนอาจจะต้องผิดหวังนะครับผมเพราะว่าตัวของ Ambresa เมดาดาเนี่ยจะเข้าในตัวของเวอร์ชัน PC เหมือนกันซึ่งอาจจะเข้าพร้อมกับตัวของ LOL WildRift เลยนะก็เราต้องมารอดูกันต่อไปในอนาคตนะครับผมว่าตัวของ Champion Exclusive เนี่ยจะเป็นตัวละครตัวไหนแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นยังไงแต่ไม่ใช่ Ambresa Medarda แน่นอนนะแล้วก็ผมนะครับผมมีคลิปนะครับผมวิดีโอ gameplay นะครับผมที่มีผู้เล่นชาว PC ได้ลองเล่นตัวของ Ambresa Medarda กันแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูตัวของ gameplay นะว่า skill การทำงานวิธีการเล่นของตัว Ambresa Medarda เนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับผมซึ่งก็ต้องขออนุญาตคลิปต้นฉบับด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะคลิปเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับผมว่าช่องทางการดูเนี่ยผมมาจากไหนส่วนรูปแบบ skill เนี่ยเมื่อคืนก็คือมันเกิดจากการที่ผมมานอนไถ IG ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรทำครับผมแล้วดันมาเจอข้อมูลครับตอนเลื่อน IG คลิปวิดีโอไปดูเรื่อยๆนะก็เลยได้ตัวอย่างคลิปนี้มานะหลังจากตอนเช้าก็มาหาข้อมูลนะก็เริ่มมีคนทยอยทำคลิปกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของตัว Ambresa Medarda กันนะครับผมว่าเขามี skill รูปแบบการหน้าตาแล้วก็วิธีการ combo การเล่นประมาณไหนนะครับ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับตัวของ Ambresa เมดาด้านะ skill ของเขารูปแบบการเล่นเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับผมก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะครับผมที่นำมาลงนะครับเพื่อให้ข้อมูลแก่ influ ท่านอื่นๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะให้เครดิตโดยการแปะคลิปนะครับผมอยู่ที่ใต้ description หรือตัวของคอมเมนต์เลยละกันเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวมีอัปเดตเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะก็จริงๆก็อยากทำด้วยตัวเองนะแต่ว่ายังไม่มีคอมนะครับตอนนี้ก็ต้องอาศัยคนอื่นไปก่อนต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวตัวของ Ambresa Medada เนี่ยถูกอัปเดตเข้า WildRift เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมีคลิปสอนเล่นแล้วก็ gameplay ให้ดูอย่างแน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารจากเกม LOL เวอร์ชัน WildRift นะครับผมก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks หรือ link donate ที่อยู่ใต้ description เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย